สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ทางการเมืองนั้นก็ยังคงร้อนระอุอยู่เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อวานนั้นไม่ได้ลงคลิปครับท่านเพราะว่าเข้าหน้า YouTube ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนั้นทำให้ผมถึงกับขั้นปวดหัวปวดกระบาลเล็กน้อยถึงปานกลางเลยครับท่านและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้รับฉายาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมหรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจครับท่านโดยจิรายุห่วงทรัพย์ตั้งว่าเป็นนักฆ่าแห่งลุ่มไม่ใช่นักฆ่านะครับท่านผู้ชมเป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชมก็เป็นการ ตอกได้อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและก็มีสสฝั่งรัฐบาลนั้นด้านหน้าเข้ามาอย่างชั่วนาตาปีครับท่านรวมถึงไอ้แลมบ้องด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ออกมาหาซีนไม่หยุดยั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมมันจะเนรคุณทุกคนหรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือเก่งการุณครับท่านได้ออกมาสวนตัวประกอบ10 บาทนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นเก่งการุณได้ออกมาว่าตัวประกอบ10 บาทมึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่บอกว่าให้หยุดปากเงียบไปนะครับท่านผู้ชม และหลังจากนั้นไม่นานชั่วครู่ชั่วยามนั้นเทพไทยเสนพงศ์ออกไม่ใช่อันนั้นคนละคนครับท่านไอ้ทหารเลวแดดเดียวหน้าค่ายนั้นอีกคนนะครับท่านผู้ชมอันนั้นมันหน้าภูเก็ตแต่อันนี้ไม่ใช่หน้าภูเก็ตครับท่านอันนี้น่าจะที่ไหนก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่แน่ใจว่าสนุกแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมโดยเก่งการุณนั้นได้เสนอไปยังนายอุตตมครับท่านโดยมีการชื่นชมก่อนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะลากมาฟาดหัวกระบาลหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่การุณเดือดธนกรกล่าวหาฝ่ายค้านแสดงละคร อภิปราย ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับท่านผู้ชม เลยทำให้ นายอุตตมนั้นอาจที่จะต้องพิจารณาหรือเปล่านั้นเพราะว่าเก่งการุณเตือนอุตตมครับท่านให้ดูแลหมาในคอกไม่ใช่ก็เรียกว่าอะไรสุนัขไม่ใช่อุ้ยถอนคำพูดครับท่านโอ้ยอันนี้ดีกว่าไทยรัฐแจ้งเข้ามาการุณเตือนอุตตมดูแลธนกรให้ดี อย่าปล่อยให้มากัดคนอื่นนะครับท่านโดยอันนี้ไม่ได้ตาฝาดไม่ได้หูฝากไม่ได้หูหนวกตาบอดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมโดยการุณโหสกุลสสเพื่อไทย นะครับท่านผู้ชมขึ้นเตือนอุตตมดูแลโฆษกพปชรให้ดี อย่าให้มันตายไม่ใช่อย่าปล่อยให้มากัดคนอื่นชี้เสียดายคนเก่งอย่างนายอุตตมนะครับท่านผู้ชม จะเสียคะแนนนิยมเพราะมีคนปากหมาไม่ใช่จะเสียคะแนนนิยมเพราะคนรับผิดชอบนะครับท่านผู้ชมก็คือเจ้าของนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าหมายถึงเจ้าของหมาหรือเปล่านั้นผมไม่แน่ใจอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวโดย ได้มีการชื่นชมครับท่านก่อนที่จะตบ ยิ่งกว่าไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชม ได้ชื่นชมนายอุตตม มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ ได้ชื่นชมนายอุตตมนะครับท่านผู้ชม เรื่องไหนที่เป็นประโยชน์ก็ชมเชยเรื่องไหนบกพร่องก็ต้องขอติชมเพื่อแก้ไข ดังนั้นการที่นายธนกรนะครับท่านปากพ้อยปากสุนัขไอ้ควายไม่ใช่โอ้ยประธานถอนคำพูดกล่าวหาการทำงานของสส จึงเป็นเรื่องไม่สมควรอย่างยิ่งตนขอเตือนนายธนกรว่าการทำหน้าที่โฆษกนั้นพรรคไม่ใช่สักแต่ว่าจะพูดนะครับไม่ใช่สักแต่พูดเพียงอย่างเดียวแต่ต้องใช้หัวสมองด้วยนะครับท่านผู้ชมและเข้าใจมารยาททางการเมืองด้วยการใช้หัวสมองนั้นอาจจะมีหรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยนายธนกรเป็นถึงโฆษกพรรคควรเข้าใจหน้าที่และการทำงานของสสการออกมาพูดใส่ร้ายป้ายสี ปากหมา ปากหมาไม่มีครับท่านมีใส่ร้ายป้ายสีและแสดงการดูถูกดูแคลนการทำงานของผู้แทนราษฎรสะท้อนให้เห็นกำพืชเผด็จการที่ชอบปิดปากประชาชนวันนี้รัฐบาลต้องรับฟังการสะท้อนปัญหาจากตัวแทนประชาชน ใครจะพูดติชมอย่างไรต้องเปิดใจกว้างโฆษกพรรคไม่ต้องร้อนตัวออกมาตอบโต้แทนรัฐบาลเพราะหน้าที่การชี้แจงเป็นของคณะรัฐมนตรีอยู่แล้วหมายความว่าอย่าเสือกหรือเปล่านั้นต้องจับตามองนะครับท่านมาต่ออีกสักเล็กน้อยถึงปานกลาง เพราะหน้าที่เป็นการชี้แจงของคณะรัฐมนตรีอยู่แล้วครั้งต่อไปหวังว่านายธนกรจะมีมารยาทและไม่ก้าวล่วงการทำงานของสภาอีกเพราะมึงสอบตก สอบตกไม่มีนะครับท่านแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมลงสสแล้วสอบตกนั้นก็ไม่ทราบว่าจะหน้าด้านหน้าทนอย่างนี้อีกชั่วนาตาปีหรือเปล่านะครับท่านมีแต่จะทำให้พรรคพลังประชารัฐเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆนายการุณกล่าวและยังอีกเล็กน้อยถึงปานกลางขอชมเชยและให้กำลังใจนายอุตตมะสาวนายนนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมนั้นชอบเรียกเป็นนายอุตตมทุกทีเลยเพราะง่ายต่อการออกเสียงนะครับท่านก็อุตตมฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยเขาเรียกว่าอุตตมไปก่อนเพราะมันอ่านชื่อยากนะครับท่านแต่เนื่องจากการตัดสินใจเลือกวิธีเยียวยาสับสนบางกรณีจึงทำให้ผู้เดือดร้อนบางกลุ่มยังไม่ได้รับเงินชดเชยดังนั้นการที่นายอุตตมได้รับฟังข้อมูลการอธิบายของสสในครั้งนี้จะนำไปสู่การปรับปรุงการเยียวยาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทั่วถึงและทันเวลาและขอให้นายอุตตมช่วยอุดปากไอ้ธนกร ไอ้ควาย ไม่ใช่โอ้ยช่วยเตือนธนกรนะครับท่านไม่ใช่ปลาบูไม่ใช่บอกว่าให้อุดปากปลาบูด้วยตีนแต่อย่างใดนะครับท่านอย่าไปว่าเขาอย่างนั้นที่เป็นเลขานุการด้วยว่าให้ช่วยฟังการอธิบายครั้งนี้มากๆอย่าปล่อยหลุดออกมากัดคนอื่นเพราะตนเองเสียดายคนที่เก่งอย่างนายอุตตมจะต้องเสียคะแนนเพราะคนปากสุนัขไม่ใช่ โอ้ยจะต้องเสียคะแนนนิยมเพราะเป็นคนรับผิดชอบก็คือเจ้าของนะครับท่านผู้ชมก็บาบาบาว่ากันไป โดยสถานการณ์ทางการเมืองเต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านด้านสสขจิตชัยนิคมนั้นก็ได้ออกมาประท้วงหรือว่าตอกหน้าพลเอกประยุทธ์กลางสภาหรือไม่นั้นว่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่ากล้าหรือไม่ที่จะให้เอานำงบมากลางให้สภาตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังคงด้านอย่างเหลือทนไม่ใช่ด้านอย่างเหลือทนนะครับท่าน ถอนคำพูดเมื่อกี้ตาฝาดเล็กน้อยเอ้ยหูฝาดครับท่านโดยบอกว่ามีปปช.อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความเคลือบแคลงให้กับประชาชนหลายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยปปช.นั้นก็เป็นอะไรที่แม่มึงเอ้ยดิบดีอย่างเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมนาฬิกายืมเพื่อนนั้นก็ไม่เป็นไรครับท่านโดยไม่ทราบว่าเรือนนี้นั้นจะโดนด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวครับท่านส่วน ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ระวังแอปไทยชนะจะ งาบข้อมูลท่านไปละเมิดสิทธิ์หรือเปล่านั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมเพราะสามารถเข้าถึงตำแหน่งไฟล์ภาพและไฟล์วิดีโอได้ส่วนการบินไทยฟังอยู่นั้นก็อย่าเพิ่งยิ่งอย่างเด็ดขาดเลยครับท่านตอนนี้ประสบปัญหาประดักประเดิกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นเปลี่ยนใหม่ครับท่านเปลี่ยนอะไรของมันไปเรื่อยๆนั้นนะครับท่านผู้ชมผู้บริหารหรือไม่อย่างไรสุดแท้แต่คาราคาซังแต่ที่แน่ใจคือได้เอาสีธนนชัยลอดช่องครับท่านก็ไม่รู้มันจะไปลอดช่องที่รูไหนนะครับท่านโดยไอ้ลอดช่องตัวนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าผมก็ยังไม่ได้เงินค่าตั๋วคืนจากการบินไทยนะครับท่านก็ไอ้พวกการบินไทยฟังอยู่ไอ้นายมึงลำบากแล้วตอนนี้รีบไปคืนเงินมันซะนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีประชาชนมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนั้นโดนการบินไทยเบี้ยวหรือเปล่านั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมส่วนธรรมนัสพรหมเผ่าครับท่านด็อกเตอร์จาก California University จากหมู่เกาะวานูอาตูส่งเข้ามาประกวดหลังจากที่ได้ออกมาบอกว่าอดีตอนาคตใหม่อะไรแล้ววะก้าวไกลก้าวหน้าอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านเป็นสสฟันน้ำนมพึ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนั้นฟันน้ำนมพึ่งขึ้นนั้นอาจที่จะ เริ่มมีการขนแป้งมันนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการขนแป้งมันทำราดหน้าไปที่ออสเตรเลียนั้นและก็ได้โดนมีการจับตัวไปครับท่านเพราะว่า ตำรวจออสเตรเลียประเดือประดาครับท่านบอกว่ามันคือแป้ง มันคือวัตถุดิบโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าบ้านเมืองเรานั้นอาจจะชิบหายไวป่วนในไวๆนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองครับท่านโดยที่ทางพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมก้าวหน้าก้าวไกลแล้วก้าวไกลหรือก้าวหน้าก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมได้ยื่นไปทางประธานสภาชวนหลีกภัยนั้นให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความครับท่านก็อาจที่จะทำให้ธรรมนัสพรหมเผ่าจาก California University หมู่เกาะวานูอาตูนั้นอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านได้ออกมาบอกว่ามีบ้านอยู่นราธิวาสนะครับท่านผู้ชมได้มีการตากใบไว้ด้วยก็ไม่ทราบว่าใบกัญชาใบกระท่อมหรือใบกระแทดอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม ก็ ทำให้ เจ้าของ กล้วยนะครับท่านผู้ชมไอ้คนเลี้ยงลิงนี้อาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักเลยก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชม ส่วน โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย แม่มึงเอ้ย EA มาทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่คราวนี้ขอเลื่อนผ่านไปก่อนครับท่านโดย เมื่อวันสองวันก่อนนี้ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแน่ใจอย่างเป็นทางการในเช่นเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการต่อพรกไปถึง ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชม และตั้งศรีธนญชัยลอดช่องครับท่านในการที่จะ ตั้ง เป็นศูนย์คิดว่าสมควรที่จะเลิกหรือไม่นั้นก็ขอให้ประชาชนหลายนั้นอย่าเพิ่งรีบด่วนตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าศรีธนญชัยลอดช่องนั้นได้เข้ามานั่งเป็น ถ้าเรียกแบบภาษาชาวบ้านก็คือประธานบอร์ดนะครับท่านในการที่จะตัดสินใจว่าจะเลิกการพรก นี้ดีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โดยมันอาจที่จะกลัวนักศึกษาหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือตอนนี้ตกงานนะครับท่านผู้ชมรวม 8.4 ล้านคนไปแล้วนะครับท่านสำหรับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ บริหารได้อย่างสุดห่วยหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจและประชาชนหลายนั้นก็ได้ออกมาเรียกร้องให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินครับท่านโดยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั้นนำโดยเพนกวินนะครับท่านผู้ชมส่งเข้ามาประกวดได้ขับรถเวียนรอบเมืองครับท่านโดยมีป้ายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมนั้นตาก็ไม่ค่อยดีครับท่านบอก6 ปีแล้วนะแล้วก็เป็นตัวไอนะครับแล้วก็อะไรสอเสื้อแม่นอากาศอะไรนั้นผมก็ยังข้องใจอยู่ว่ามันคืออะไร บอกกันทีนะครับท่านผู้ชม ฝ้าของไทยรักไทยนั้นก็อาจที่จะ return comeback on stage อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าพวกลอดช่องและสลิ่มทั้งหลายนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีสลิ่มลอดช่องไอ้พวกที่เป็นไอ้เท่าหัวโล้นไอ้โล้นใส่วิกอะไรนู่นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นอีโง่เล่นระเบิดนั้นกลางไปทั่วนะครับท่านผู้ชมน้อมนำคำสอนบ้างและไม่ยอมขูดหินปูน อะไรของมันก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม ก็สร้างความฉงนงนงวดให้กับประชาชนหลายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าคนอย่างนี้เข้าไป ได้อย่างไรส่วนช่อพรรณิกาครับท่าน top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นตบตีนแตกตากปากหน้าแตกเอ้ยตาฝาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยได้ ใช้ เขาเรียกว่าคาเนชั่นครับท่านได้ต่อกลับค่ะหน้าหงายนะครับท่านผู้ชมบอกไอ้ควายเอ้ยไม่ใช่ไอ้ควายไม่มีครับท่านบอกว่าแยกไม่ออกเลยระหว่าง กูลืมพ้นเลยลืมเลยนะครับท่านผู้ระหว่างถังแก๊สกับถังดับเพลิงนะครับท่านผู้ชมและช่อพรรณิกาก็ยังหยิบคำพูดของไอ้น้อมนำออกมาสวนคืนสนองนะครับท่านผู้ชมโดยแนวหน้าแจ้งเข้ามาแซะนอกสภาช่อหยิบคำพูดไพบูลย์ เหน็บถ้าไม่มีรัฐบาลประยุทธ์อาจจะมีคนฆ่าตัวตายจากพิษเศรษฐกิจน้อยกว่านี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวโดยมีบางตัวนั้นได้ออกมากินไอติมครับท่านโดยมีการเรียกเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยความรู้เป็นความลับมากหรือเปล่านั้นอย่างไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านแต่ที่ไม่ต้องสุดแท้เลยนั้นมีการประกาศลดเวลาเคอร์ฟิวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะลดไปทำหอกทำถ้าจะบอกว่าไอเรือหายนั้นก็อาจที่จะใช้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจโดยลดเวลาเคอร์ฟิวครับท่านจาก5 ทุ่มถึงตี 4เป็น5 ทุ่มถึงตี 3นะครับท่านผู้ชมและขยายเวลาการปิดห้างนั้น ก็สร้างความประดักประเถิกอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวส่วนการเตะฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าสตาฟโค้ชนั้นจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับท่านเตะฟุตบอลวอลเลย์บอลได้แต่ในสนามต้องไม่เกิน10 คนนะครับท่านอะไรวะเนี่ยโอ้สำหรับคนเชียร์นะครับท่านผู้ชมห้ามเกิน10 คน และถ้าเกิดรวมสตาฟโค้ชรวมอะไรด้วยก็จะเป็นอย่างไรก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนพลเอกประยุทธ์นั้นก็ยังบรรเจิดอย่างเรื่อยๆครับท่านบอกว่าท่านเป็นหนี้ผมก็เป็นหนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมโดย 1.9 ล้านล้านที่มันจะกู้มานั้นก็อาจจะทำให้ประชาชนหลายนั้นอาจที่จะเป็นหนี้ไปชั่วนาตาปียันลูกหลานเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะใช้เวลาถึง 80-90 ปีนั้นตอนนั้นพลเอกประยุทธ์อาจจะด่วนตายไปก่อนแล้วหรือไม่อย่างไรหรืออาจจะอายุ 150 นั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดย จากที่ยมบาลได้เรียกไปสอบสัมภาษณ์หรือไม่อย่างไรนั้นก็บอกว่ามึงอย่าเพิ่งตายออกไปก่อนเดี๋ยวจะมาทำการมาปฏิวัติใน นรกโลกันนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีการ ขโมยกระทะทองแดงไปขายในเวลานั้นหรือเปล่านั้นก็ ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อวานยมบาลโทรมาคุยกับผม ก็ต้องขอประกาศให้ทุกท่านได้รับฟังกันก่อนนะครับท่านโดย นักฆ่าลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั้นสมัยพลเอกเปรมนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ฉายาแบบ ต้องใช้คำว่าแม่มึงเอ้ยเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะพูดอย่างไรดีโดย ฉายานักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาโดยจิรายุห่วงทรัพย์ส่งเข้าประกวดนั้นไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับนายกคนนี้นั้น รู้สึกว่าเป็นนายกที่บรรเจิดอย่างเหลือกันล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยพ่อผมนั่นก็เกือบที่จะเอา ตีนเคลี้ยง ทีวีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นได้มีพลเอกประยุทธ์ออกมาแพร่มออกหรือว่าออกมาพร่ำไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านั้นผมก็ได้ไปยืนตากแดดตามคำแนะนำครับท่านส่งผมให้ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับพ่อผมนั้นสะเทือนไปเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วครับท่านผู้ชมโดยพ่อผมบอกว่า อย่าไปเชื่อมัน มันจะเพิ่งตายไม่พ่อไม่ได้บอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอแถลงเงื่อนไขบอกไว้ก่อน ส่วนอะไรวะเนี่ยหนัง โอ้โห อ้าวเวนเอ้ยผิดหน้านะครับท่านผู้ชมก็ต้องเปลี่ยนหน้ากันอย่างดุนกันเลยทีเดียวโดยเมื่อกี้ผิดหน้านะครับท่านทางด้านของต่างประเทศนั้นนะครับท่านผู้ชมทางฝั่งยุโรปนั้นพรีเมียร์ลีกก็จะมาเตะกลางเดือนมิถุนายนนะครับท่านน่าจะเป็นวันที่ 17 มิถุนายนนี้ส่วนประเทศไทยนั้นก็ยังคงกลัวโควิดอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนในล้นใส่วิกนั้นฟังอยู่อย่าเพิ่งรีบด่วนตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียว หลังจากที่ออกมาบอกว่าต้องต่อพรกฉุกเฉินนั้นสนับสนุนอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีไอ้พวกแรดไอ้พวกล่านั้นก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านรวมถึงสื่อไอ้3นิ้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากขาดทุนยับ 18-19 ล้านนั้นก็ ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่มันจะด่วนเจ๊งไปสักทีนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นให้ประชาชนได้รับฟังก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่เย็นนี้อาจจะเจอกันอีกรอบนะครับท่านถ้าเกิดแม่ผมไม่ใช้ไปซื้อตลาดอะไรของที่ตลาดนั้นก็อาจที่จะมาได้พบเจอกันใหม่ครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเข้ามากันอย่างก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยตอนนี้สมองมันยังไม่ฟื้นครับท่านตอนนี้ยังรู้สึกว่าโง่อยู่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยผมต้องทำให้สมองนั้นมัน ฝังชิปครับท่านทำให้ชิปหายเลยไปก่อนจะได้รู้ถึงบุคคลที่ออกมาแสดงไอเดียบรรเจิดอย่างเรื่อยๆก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีครับท่านก็เดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับท่าน